สวัสดีค่ะทุกคนค่ะวันนี้นะเราจะกลับไทยเราจะเดินทางจากสนามบิน JFK New York นะคะ ไปต่อเครื่องที่โดฮาแล้วก็ แล้วก็ไปที่กรุงเทพนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะคะว่าทริปจะเป็นยังไงบ้างค่ะ รถมาแล้ว Thank you.
J F K.
Yes.
Yeah. Uh, Qatar.
ตอนนี้เราถึงสนามบิน JFK แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเช็คอินกันค่ะ มีส้วมที่ เจ เอ เอฟ เค เราจะไปที่ gate แล้วนะคะ
ตอนนี้อาหารมื้อแรกของเรามาแล้วนะคะ ก็มีอันนี้ อันนี้เรียกไม่ถูกไม่แน่ใจว่าอะไร แล้วก็มีไอศครีม มีมะพร้าวอยู่ข้างบน มีมะม่วงอยู่ด้านล่างนะคะ หอมอร่อยมากค่ะ แล้วก็มีขนมปัง แล้วก็ไอที่อยู่ในกล่องอันเนี้ย เป็น Mexican Potato Meat Sauce นะคะ เป็นเนื้อ แล้วก็เป็นมันฝรั่ง เป็นซอสมะเขือเทศราดด้วยเนื้อค่ะ ซอสมะเขือเทศราดเนื้อ หลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วโมงครึ่งเขาก็แจกขนมอันนี้มาให้นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ตรง Air Train นะคะกำลังไปเปลี่ยนเครื่องจากโดฮาเพื่อไปที่สุวรรณภูมิกรุงเทพนะคะ
ค่ะตอนนี้อยู่โดฮาแล้วนะ
หลังจากเดินทางจากนิวยอร์กมาถึงโดฮานะคะ ใช้เวลา สิบสอง ชั่วโมงนะคะ เป็นการเดินทางที่ยาวนานมากค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราก็จะได้กินอีกแล้วนะคะ เป็นอาหาร breakfast นะคะ เป็นไทย red curry นะคะ เป็นอาหารแกงแดงอร่อยมากๆ อร่อยที่สุดแล้วสำหรับทริปนี้ ตอนนี้เรากำลังจะ land แล้วนะคะ เครื่องกำลังจะลงจอดแล้ว ถึงกรุงเทพแล้วค่ะ
ตอนนี้เราผ่านเข้ามาตมแล้วนะคะกำลังจะไปรับกระเป๋าค่ะ You have a very small mart, <laughs> so it's hard, it's very hard, very hard to find yours. มาหากระเป๋าไม้กัน
ตอนนี้เรากำลังออกไปขึ้นแท็กซี่นะคะ เพื่อที่จะไปโรงแรมค่ะ
ลงมาชั้นใต้ดินแล้วก็มากดแท็กซี่ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราถึงที่กรุงเทพแล้วนะคะ หลังจากเดินทางอย่างยาวนานหนึ่งวันเต็มจากนิวยอร์กถึงกรุงเทพนะคะค่ะสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ